จากข่าวดราม่าในวงการพระเครื่องนะครับตามข่าวเนี่ยปรากฏว่าพี่บอยเนี่ยไปเช่าพระหลวงปู่ทวดมาองค์หนึ่งแล้วก็มีมูลค่าห้าล้านข่าวดราม่าก็บอกว่าอันนี้ของปลอมนะนะปรากฏว่าคุณพยัคฆ์คำพันธ์บอกว่าไม่รู้ล่ะแท้หรือปลอมแต่ขอเช่าต่อคุณบอยแล้วกันให้ค่าเหนื่อยหนึ่งล้านบาทจากห้าล้านเนี่ยเป็นหกล้านคุณบอยบอกคุณอาผมขอสักสิบสองล้านแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณบอยเนี่ยปล่อยเช่าได้สิบสองล้านจริงเนี่ยต้องมีภาระภาษียังไงเดี๋ยวผมลองมาคำนวณดูนะครับ กรณีของคุณบอยเนี่ยปรากฏว่าได้รับการเช่าพระมาสมมุติว่าผมคุณจอมแล้วกันคุณจอมเนี่ยมาปล่อยพระให้กับคุณบอยพระที่ปล่อยเดี๋ยวก็คือพระที่สะสมไว้ที่บ้านนี่แหละตกทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับก็มาปล่อยห้าล้านให้พี่บอยพี่บอยก็จะมีต้นทุนที่ห้าล้านแล้วคุณอาพยัพก็มาขอปรากฏพี่บอยปล่อยไปสิบสองล้านถามว่าส่วนต่างกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเสียภาษียังไงนะครับสิบสองล้านที่ได้มาสมมุติปล่อยได้นะเราก็มาต้องหักเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถือเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บแปดการให้เช่าพระเนี่ยจะหักตามจริงก็ได้หักเหมาก็ได้นะครับเราสามารถใช้สิทธิ์เลือกได้ทีนี้ถ้าหักตามจริงมันก็คือห้าล้านแต่ถ้าหักเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเจ็ดล้านสองถ้ากรณีแบบนี้แนะนำว่าจะต้องเลือกเจ็ดล้านสองเพราะเราหักค่าใช้จ่ายได้มากกว่าแล้วก็หักลดหย่อนส่วนตัวอีก หกหมื่น นะรวมแล้วเนี่ยคุณบอยก็จะมีเงินได้สุทธิเนี่ยก่อนเสียภาษีเนี่ย สี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทในเงิน สี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทตรงนี้นะครับก็เอาไปคำนวณภาษีขั้นบันไดไล่เรียงมาตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปรากฏว่าคุณบอยต้องเสียภาษีจากการให้เช่าพระครั้งนี้เนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่คือภาษีบุคคลซึ่งจะต้องยื่นด้วยแบบภงดเก้าสิบ ถ้าครึ่งปีก็เก้าสิบสี่ต่อมานะครับเรื่องนี้ยังไม่หมดแค่ภาษีบุคคลยังโยงไปถึงภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยเพราะว่าพระเครื่องเนี่ยถือเป็นสินค้าอย่างหนึ่งในกฎหมายภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเมื่อเกินล้านแปดจึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบสอง ล้านก็คือ แปดแสนสี่หมื่น ฉะนั้นพี่บอยต้องเสียภาษีทั้งหมดเนี่ยทั้งภาษีบุคคลและภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเกือบสองล้านบาทมีคนถามกลับมาอีกว่าอ้าวแล้วคุณจอมที่มาปล่อยล่ะอาจารย์จอมที่สะสมมาแล้วเอามาปล่อยเนี่ยต้องเสียภาษีไหมก็มีเงินได้ตั้งห้าล้านของสะสมเนี่ยนะครับกฎหมายบอกว่ายกเว้นตามมาตราสี่สิบสองวงเล็บเก้าเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นของสะสมเป็นของซื้อมาเพื่อสะสมเป็นงานอดิเรกเป็นสิ่งที่ของตกทอดกันมาหรือซื้อเอาไว้เพื่อใช้แล้ววันหนึ่งเราปล่อยออกไปเนี่ยได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมเป็นเงินได้เพื่อเสียภาษีที่สำคัญกว่านั้นนะครับยังไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยไม่ถือเป็นสินค้าในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนี่ก็คือประเด็นที่ข้อแตกต่างว่าเอ๊ะทำไมบางคนขายเสียบางคนขายไม่เสียอ้าวแล้วทำไมพี่บอยต้องเสียล่ะก็พี่บอยเนี่ยเปิดร้านอยู่ที่ร้านรับเช่าพระอยู่ที่ห้างพันทิพย์ทุกคนรู้ว่าพี่บอยเนี่ยทำในเชิงธุรกิจถ้าทำในเชิงธุรกิจเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเข้าเงื่อนไขนี้ทันทีถือเป็นสินค้าถือเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีฉะนั้นการวางแผนภาษีเนี่ยไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องรู้ครบเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าเฮ้ยอาจารย์จอมผมซื้อมาสะสมแล้วผมปล่อยทีละองค์ทีละองค์เนี่ยต้องเสียไหมอย่างนี้ไม่เสียนะครับนะแต่ว่าของพี่บอยนี่ชัดเจนว่าไปเช่าพื้นที่บนพันทิปเพื่อปล่อย เพื่อรับเช่าพระ ฉะนั้นในมุมสรรพากรมุมการเสียภาษีเนี่ยถือว่าเป็นเชิงธุรกิจอย่างชัดเจน ฉะนั้นถ้าจะทำอะไรฟังเขามาว่าคนนี้เสียคนนี้ไม่เสียอย่าพึ่งนะครับ หาข้อมูลความรู้ให้แน่นซะก่อนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คนหนีไม่พ้นก็คือความตายและการจ่ายภาษีครับ